ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Ashmolean Museum นะคะเย้ค่ะก็เมื่อกี้เราก็ได้เข้าไปชมนะคะ
Ashmolean Museum ไปเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คือลืมเมื่อกี้แต่เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปกันเยอะมากๆนะคะ
โซนโซนไหนเป็นโซนที่ชอบที่สุดเอ่ย
โซนที่ถ่ายที่ถ่ายรูปเยอะที่สุดก็คือเป็นโซน
ห้องน้ำค่ะ
<laughs> โซนโซนอินเดียนะคะ ซึ่งมีพี่แอนนะคะเป็นคนถ่ายรูปให้สวยมากไหนดูพี่แอน Hi ก็จะมีแก๊งสี่สาว แล้วก็ถ่ายรูปเดี่ยวนะคะ
ไหนไหนสี่สาวหนึ่งสองสาม
อ่าใช่หรือเปล่านะ
ไม่เอา
ใช่หรือเปล่านะ ไหน หนูเชื่อค่ะก็
เก่งเก่ง
ค่ะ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 วันนี้
ค่ะก็คือข้างในอ่ะมันก็จะเป็นแบบว่าพวกคือเข้าไปดูแล้วมันจะเป็นเหมือน Asian อียิปต์อะไรพวกเนี้ยแบบมันเป็นสถาปัตยกรรมอะไรพวกเนี้ย
มีตึกอยู่ข้างในเหรอ
คือ ใช่อ่าไม่ใช่ค่ะมันเป็นแบบรูปปั้น
เป็นมีมีรูปปั้นแล้วก็โมเดลแบบตึกอะไรแบบนี้ค่ะ
เออ ใช่
ใช่
ให้ feeling เหมือนแบบว่าเราย้อนยุคไปอะไรอย่างเงี้ย
กรีกโรมันไม่ใช่กรีกโรมัน อินเดียเมื่อกี้เราไปอินเดียมานะคะ
นี่เดินกี่ชั้นเนี่ย
เดินถ่ายรูปอย่างเดียวเลยค่ะ
เพราะว่าการบ้านคือ
ถ่ายรูปห้ารูปนะคะ กับ
อืม
สิ่งที่เราสนใจ
อันนี้คือไมไมโครโฟน
ไมโครโฟนอ่ะโอเคโอ้ตรงนี้นะคะ
อ่า
เราจะไปหาคนที่สวยที่สุดใน ในในเขาเรียกอะไร
ในโครงการ
รูปร่างอ่ะ
ในโครงการนี้นะคะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ้งนี่อะไรคะนี่คืออะไร
ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หนึ่งสองสามนี่
อ่า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งสองสามนี่นะคะ
อ่า
ที่สุดในโลกตอนนี้แบบก็คือทุกคนถ้าใครอยากมาโครงการก็ปีหน้านะคะทุกคนแล้วก็สนุก
สวยสวย
ต้องมานะคะสนุกมากๆโครงการนี้ให้ประสบการณ์ที่ดีกับเรานะคะ
มากต้องมานะคะ
เช่นเช่น
เช่นการเรียนการสอนครูที่นี่แบบน่ารักมากๆเลยทุกคน ทุกคนเปิดเปิดรับทุกอย่างเลยว่า
ใช่ <laughs> โอ้ใช่แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนต่างชาติด้วย
ประตูเปิดโทรศัพท์เปิดอะไร
ที่พอเราเรียนก็จะมีเพื่อนบราซิลนะคะ แบบเม็กซิโกอะไรแบบนี้ใช่แล้วแบบ
สุโขทัยสวรรคโลก
make friend ได้เลย
อำเภอ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ดีเลิศ
สุโขทัย
เลิศ